อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับ นี่คือบรรยากาศการรับประทานอาหารกลางวันของน้องๆ ในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือว่าตาดีกา หลังจากที่รัฐบาลได้อนุมัติโครงการเสริมสร้างคนดีตามหลักการทางศาสนา เพื่อสืบสานและรักษาสังคมพหุวัฒนธรรมที่ดีงามของจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยให้การสนับสนุนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือว่าตาดีกา และศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ หรือว่า สพอ นับจำนวนทั้งสิ้น 388 ล้านบาท
ขณะนี้โครงการดังกล่าวได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาล ผ่านศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือ สอบต. เพื่อส่งเสริมสังคมพหุวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และมอบหมายให้ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอ สปก. อำเภอ ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา จำนวน 37 อำเภอ โดยให้สภาประชาธิปไตยตำบลดำเนินการจัดประชุมสภา เพื่อให้การดำเนินการโครงการอาหารกลางวัน ปีงบประมาณ 2565 ซึ่งจะทำให้นักเรียนได้มีอาหารกลางวันรับประทาน
วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเงินที่สนับสนุนให้กับตาดีกาที่ สบต. นะครับ ได้จัดสรรให้กับแต่ละอำเภอ ซึ่งอำเภอระแงะก็เราก็ได้รับการจัดสรรนะครับ ในยอดตาดีกา 89 ศูนย์นะครับ 89 ตาดีกา ก็เป็นข้อมูลเด็กนักเรียนของปี 64 8,074 คนนะครับ แต่ว่าในปีนี้นะครับ ปี 65 มีนักเรียนใน 89 ศูนย์เนี่ยครับ มี 8,750 คน ซึ่งเพิ่มมา 676 คนนะ การบริหารจัดการก็คือเราก็ใช้สภาประชาธิปไตยหรือว่าสภาสันติสุขตำบลนะครับ ให้เขาได้ไปคุยกันในรูปแบบสภานะครับ คณะกรรมการต่างๆ นะครับ โดยเฉพาะเน้นไปที่ครูนะครับ ตาดีกานะครับ หรือว่าอิหม่ามนะครับ ที่เป็นผู้ดูแลนะครับ อยู่ในแต่ละศูนย์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในมัสยิดนะครับ เราก็ใช้หลักการที่ว่าร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับ ตอนนี้ก็แต่ละศูนย์เองนะครับ แต่ละตำบลก็ใช้หลักการนะครับ ก็คือให้มีส่วนร่วมกันทำนะครับ แต่ทำยังไงให้ทุกตาดีกานะครับ เด็กนักเรียนทุกคนนะครับ ได้กินเหมือนเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ต้องได้รับอาหารกลางวันนะครับ โดยเน้นย้ำไปที่ผู้ดูแลนะครับ คนที่ทำว่าให้ทำโดยเน้นนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เด็กนักเรียนทุกคนนะครับ ได้กินอาหารนะครับ แล้วก็ให้โปร่งใสที่สุดนะครับ ให้ทำให้ตรงไปตรงมานะครับ อันนี้เป็นข้อสำคัญนะครับ ที่ผมเน้นย้ำไปนะครับ
สำหรับการสนับสนุนอาหารกลางวันแก่ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด หรือตาดีกา พ่อแม่พี่น้อง ผู้ปกครอง ผู้เรียนในศูนย์ตาดีกา ในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ อดทนรอในเรื่องนี้มานานหลายปี โดยก่อนหน้านี้บาง อบต. ในพื้นที่ได้ตั้งงบประมาณเพื่อเป็นค่าอาหารกลางวันให้แก่ศูนย์ตาดีกา แต่ติดขัดปัญหาระเบียบการใช้งบประมาณบางประการ ทำให้ไม่สามารถดำเนินการได้
จากความรู้สึกที่ได้รับอาหารกลางวันของปีนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ตาดีกาไม่ได้รับการส่งเสริมจากงบประมาณของอาหารกลางวัน ซึ่งเราจะต้องจัดการเองทุกอย่างนะ ไม่ว่าเด็กที่อยู่ไกลแล้วก็อยู่ใกล้ ซึ่งจะเป็นปัญหาอย่างมากนะคะกับการเรียนการสอน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการจัดอาหารกลางวันของเด็กขึ้น ความรู้สึกตรงนี้รู้สึกดีใจมาก รู้สึกแทนเด็กๆ แล้วก็ขอขอบคุณ สอบต.
Di hari ini kita rasa bangga benar, mujalah di atas pertolongan daripada kerajaan ni. Kerana dah lama kita duk tunggu-tunggu, kemudian baru hasil. Walaupun tak begitu sempurna lagi kali pertama, kita harap semoga, apa ni, bantuan makanan kepada budak-budak ni, kita harap berpanjangan lah, insya-Allah.
Dan hari ni, pada hari ni, tiap-tiap kampung, tiap-tiap kariah di hari ni dapat boleh makan nasi. Deh, dari usahanya daripada pemimpin kita, maka pihak kami nyo ucap terima kasih banyak-banyak.
รู้สึกดีใจครับ ทั้งอาทิตย์นี้ เดือนนี้ เพิ่งได้รับอาหารครับ ตั้งแต่ปีที่ผ่านมา ปีแรกครับ ที่ได้รับอาหารจาก สอบต. ครับ ขอบคุณครับ
ก่อนหน้านี้นี่เรากินอาหารที่ไหนครับ
พกข้าวมาเองครับ
ข้าวมาเอง
ครับ
ครับ แล้วก็อาหารที่ได้รับนี่รู้สึกว่าเพียงพอไหมครับ
เพียงพอครับ
เพียงพอนะ
ขอบคุณครับ
อยากได้อะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ไม่อยากได้อะไรครับ ก็เพียงพอแล้วครับ ครับ
วันนี้ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะ ลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามการบริหารจัดการอาหารกลางวันที่อยู่ในความรับผิดชอบ เพื่อให้มั่นใจว่าอาหารกลางวันเป็นอาหารมื้อที่ดีที่สุดสำหรับน้องๆ ตาดีกา
สำหรับในส่วนของงบประมาณอาหารกลางวันที่ทางภาครัฐนะครับ ได้จัดมาให้กับนักเรียน และก็เจ๊ครูในส่วนของศูนย์ตาดีกานะครับ ซึ่ง ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับนักเรียนพอใจนะครับ แล้วก็ดีใจมากในส่วนของอาหารกลางวันนะครับ ที่ทุกคนได้กิน 100% นะครับ แล้วเป็นโครงการที่ดีๆ โครงการหนึ่งนะครับ ที่ทางรัฐเป็นห่วงกับศูนย์ตาดีกาของเรานะครับ ที่ได้ช่วยเหลือยื่นมือมาช่วยเหลือในส่วนของอาหารกลางวันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ครับ สวัสดีครับผม
อิ่มอร่อย ขอบคุณค่ะ